สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาขอรีวิวกล่อง ทรูไอ ดี ที วี รุ่นใหม่ครับผม เป็นเวอร์ชันสองครับผม กล่องอันนี้ครับจะเป็นเขาเรียกว่ากล่อง Android ที วี นะครับ รุ่นใหม่อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเวอร์ชัน Android ที วี สิบ ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี่นะครับ ที่ตัวกล่องนะครับจะเขียนว่า New Version รู้ได้ยังไงว่าเป็น New Version สังเกตง่ายๆครับที่ตัวกล่องเดี๋ยวเวลาเราเปิดเครื่องนะครับ จะเป็นแถบสีฟ้ารอบๆ เวลาเราไปที่ศูนย์นะครับ เราบอกเลยว่าสำหรับอันนี้นะครับสำหรับสมาชิกที่ มีกล่อง ทรูไอ ดี รุ่นเก่าอยู่แล้ว แล้วเวลาใช้งานรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเปิดแล้วมันเปิดช้า หรือว่าเวลาเข้าไปในแอปแล้วจะเลื่อน กดเมาส์ไอ้กดคีย์บอร์ด หรือว่ากดรีโมทนะครับ มันหน่วงหน่วงเราผมแนะนำว่า เปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวกล่องอันนี้ครับจะเป็นรุ่นใหม่แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือ รุ่นนี้นะครับรองรับระบบภาพนะครับ โฟร์ เค แล้วก็ระบบเสียง Dolby Digital ทีนี้นะครับเราดูหนัง Netflix นะครับได้ภาพ โฟร์ เค แล้วก็เสียง surround รอบทิศทางเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องมีชุดเครื่องเสียงหรือว่า เอ วี อาร์ ที่บ้านด้วยนะ จะทำให้เราได้เขาเรียกว่าอรรถรสในการรับชมมากขึ้นครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับว่าเรา จะได้อะไรบ้าง ตัวกล่องก็คล้ายๆเดิมครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ที่ผมบอกครับตัวนี้เลยครับ สังเกตนี้นะเขาจะเขียนว่า new version นี่ครับสังเกตสีทองทอง new version อ่าที่ตัวกล่องนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างเพจของเรานี่ มาก่อนเลยครับนี่คู่มือครับ แล้วก็บล็อกตัวกล่องนะครับ ขนาดนะครับจะเล็กลงนี่นะครับ ขนาดเล็กลงแล้วก็หน้าตามีปุ่ม power อยู่นี่น่ารักเลย ที่ผมบอกครับ รุ่นใหม่เวลาเราเปิดเครื่องนะครับ จะมีแถบสีฟ้านี่รอบๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ เวลาเราไปที่ศูนย์เราบอกเลยว่าศูนย์เขาอาจจะงงว่าเอ๊ะกล่อง ทรูไอ ดี รุ่นใหม่รุ่นไหนเราบอกเลยว่าเอากล่อง ทรูไอ ดี แถบสีฟ้าเขาจะรู้ครับ ช่างเขาจะรู้อ่านี่นะครับ ตัวกล่องเขาขนาดจะเล็กลง อ่าข้างในมีอะไรอีก แถมแถม รีโมทอันนี้ก็จะขนาดเล็กลงครับผม แถมถ่านมาให้ด้วยน่ารักมากเลย แล้วก็สายครับนี่สิ่งที่ขาดไม่ได้ อันนี้เป็นสายรุ่นใหม่ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง น่ารักอีกแล้วให้มาเลยเราไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ วางไว้ก่อนนะ แล้วก็มีสายแลนนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวตัวเครื่องนะครับ เราสามารถ connect กับ Wi-Fi ก็ได้ แต่ถ้าใครมี เราเตอร์อยู่ใกล้ๆก็ลากสายแลนไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ นี่เดี๋ยวตัวนี้ อุปกรณ์นี่นะครับที่ให้มาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเหมือนเดิมเลยทุกอย่าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่าวิธีการต่อจะเป็นยังไง อ่าสวัสดีครับ หลังจากที่เราทำการต่อกล่อง ทรูไอ ดี เข้ากับทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็มาดูวิธีการใช้งานกันครับผม เปิดเครื่องเลยครับ หลังจากเราเปิดเครื่องปุ๊บสังเกตนี่เห็นไหมครับ มันจะมีแถบสีฟ้าเข้ามานี่นะครับ ปึ๊บขึ้นมา อ่าเรามาดูรายละเอียดของกล่องนิดนึงนะครับ ว่ากล่องรุ่นนี้ เป็นเวอร์ชันอะไร อ่าเข้ามาที่จัดการอุปกรณ์รับชมนะครับ นี่ครับเขียนว่า TrueID ที วี Box วันที่เราลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับเขาก็จะ ขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็ข้อดีของกล่อง TrueID นะครับ สามารถสมัครหนึ่งสมาชิกนะครับ สามารถรับชมได้ห้าเครื่อง เราแชร์ให้กับ สมาชิกในบ้านได้เลยครับผม สมัครหนึ่งสมาชิกดูได้ห้าเครื่องเลย อ่าครับตั้งค่าอุปกรณ์นะครับนี่เกี่ยวกับครับ ชื่อเห็นไหมครับ TrueID ที วี Box รุ่น ที สาม เอ เอ็ม เอ็กซ์ สาม นี่ครับเวอร์ชันสิบ ก็คืออันนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าย้ำนะครับเป็นเขาเรียกว่า Android ที วี เวอร์ชันสิบ ครับผม สังเกตนะครับ วิธีกล่องรุ่นนี้ครับ ข้อดีที่ผมไปเปลี่ยนมาแล้วก็คือ เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะลื่นมันจะลื่นไหลกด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 ไม่มีหน่วงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ ทีวีดิจิตอลกันก่อนครับ เนี่ยเข้ามาปุ๊บเล่นได้เลย ไม่มีหน่วงถ้าเป็นของเดิมครับเข้ามาต้องรอแป๊บหนึ่งอ่าขอดูช่องบอลก่อน แล้วก็ข้อดีของกล่อง TrueID ครับเวลาเปลี่ยนช่องช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดเราไม่ต้อง กด back เราเลื่อนเรารู้เลยครับว่าช่องเบอร์อะไรเช่นอ่ะช่องไทยรัฐช่องสามสิบสองเนี่ยคนแก่ชอบมากเลยกดที่รีโมท เหมือนทีวีสมัยเมื่อก่อนครับกดช่องสามช่องห้าช่องเจ็ด
เอาตรงไม่
เห็นครับไทยรัฐอ่าช่องบอล
มันขายที่สุดในในในกลุ่ม
ของยูโรหกหกแปด
นักเรียน กลุ่มอะไร แต่ว่าในกลุ่มผู้ปกครอง
เอาใหม่ครับกดผิดกดผิด หกหกแปด
ผู้ที่มีงานทำ
อ่าอันนี้ครับคือช่องบอลสังเกตนะครับข้อดีที่ที่ผมชอบเลยคือเวลาเราเปลี่ยนช่องไม่หน่วง อ่าเรากลับไปนะครับกลับไปที่หน้าจอหลักของกล่อง TrueID แล้วก็ข้อดีที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งของ กล่องเขาเรียกว่ากล่อง Android ครับคือเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันอะไรต่างๆได้ที่เขาทำมาสำหรับทีวีเหมือนเราใช้พวกมือถือที่เป็นเป็น Android ครับเราก็เดี๋ยวครับเข้าไปที่ Google Play Store อย่างอันนี้ผมเคยลงลงเกมเอาไว้ เดี๋ยวนะครับอันนี้เกมอยู่ไหนนะ เราสามารถโหลดเกมได้มาให้ น้องๆหนูๆเราเล่นได้ครับ หรือว่าเราจะโหลดแอปอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในทีวีครับเอามาลงได้ นะครับเกม เนี่ยนะครับยังมีเกมฟรีให้เราเล่นอันนี้เป็นเกมที่ผมเคยโหลดมาแล้ว มันก็จะมีเนี่ย Bomberman เกมขับรถเนี่ย พวกนี้ครับเราสามารถโหลดลงมาได้เราสามารถเขาเรียกว่าใช้งานกล่องให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นพวกนี้ฟรีหมดเลยครับเราก็หาเล่นฟรี ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ กล่องเร็วขึ้น ที่ผมอ่ะที่เรามาดูพระเอกของเราที่ผมบอกตอนแรกว่ากล่องอันนี้มันสนับสนุนภาพ โฟร์ เค แล้วก็ระบบเสียง Dolby ก็พระเอกของเราก็คือตัวนี้เลย มี Netflix มาให้เราดูด้วยนะครับ แล้วก็ที่รีโมทนี่มีปุ่มคีย์ลัดของ Netflix มาให้กดที่รีโมทก็ได้ ปั๊บ เข้าไปดูนะครับ อันนี้ของผมนะมีรหัสห้ามดูนะครับ ไม่ให้ดูหรอก อ่ะเอาสักเรื่องหนึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าหนังของเราที่เราจะดูเป็นภาพ โฟร์ เค ของ Netflix เราก็พิมพ์ง่ายๆเลยครับ ที่ช่องค้นหาครับ พิมพ์คำว่า ยู เอช ดี อันนี้จะเป็นหนังที่เขาเรียกว่าหนังภาพ โฟร์ เค แล้วก็ระบบเสียง Atmos นะครับ เราก็พิมพ์ ยู เอช ดี ก็ได้ เวลา search ใน Netflix อะครับ เนี่ยครับ เราพิมพ์ ยู เอช ดี แล้วปุ๊บ หนังที่เป็นภาพเขาเรียกว่าภาพ โฟร์ เค ของ Netflix ทั้งหมดจะขึ้นมา ที่ผมชอบก็เรื่องนี้เลยครับนี่ หก Underground หกลับดับโหด เรื่องนี้สังเกตกดเข้าไปปุ๊บนี่ครับ นี่เห็นไหม โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง เห็นไหมครับว่ากล่องอันนี้ support แล้ว support ถ้าเป็นกล่องเก่าครับ อาจจะไม่ได้ภาพ โฟร์ เค แล้วก็ระบบเสียงไม่ใช่เป็นระบบ ห้าจุดหนึ่ง กล่องรุ่นนี้ดีมากเลยที่ได้มาประทับใจมากเลยที่บอกเห็นไหมครับ รองรับนะครับ ภาพ โฟร์ เค แล้วก็ระบบเสียง แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้า ระบบเสียง surround เนี่ยเราต้อง มีเขาเรียกว่าชุดเครื่องเสียงที่เป็น ห้าจุดหนึ่ง หรือว่าเครื่องขยายเสียง เอ วี อาร์ นะครับที่ support ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้ภาพที่เขียนว่า ห้าจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ ได้ภาพ โฟร์ เค อ่า เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะครับว่า ภาพใสกิ้งเลย อ่า นี่ครับ เป็นภาพ โฟร์ เค ของ ที่เล่นจากกล่อง ทรู ไอ ดี นะครับ ปั๊บ อ่า พอครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ก็อันนี้น่าจะเป็นรายละเอียดคร่าวๆ ซึ่ง หลังจากที่ได้ใช้งานมาประมาณ สาม วันรู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าเมื่อก่อนไม่อยากหยิบกล่อง ทรู ไอ ดี มาใช้เลย เพราะว่ามันหน่วง มันหน่วงจริงเวลาจะกดเลื่อนช่องเลื่อนอะไรเงี้ย เวลาจะเข้าแอปช้ามาก แต่พอได้เปลี่ยนมาเป็นกล่องรุ่นนี้ รู้สึกอุ๊ยโอเคนะ หนึ่งเราไม่ได้เสียเงินด้วย อันนี้ ได้มาฟรีตอนนั้นรู้สึกจะมีโปรโมชั่น พนักงานโทรมาบอกพี่เอาไหมก็เลยเอาอ่ะ พอได้กล่องนี้มารู้สึกรักเลยนะ เพราะว่า ดีใช้งานดีครับ ไหลลื่น แล้วก็รองรับภาพ โฟร์ เค แล้วก็ระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็สำคัญตอนนี้นี่ เอามาดูบอลยูโรได้เลยนะครับผม ได้ดูภาพ โฟร์ เค เลย สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ต่อด้วยทีวีตัวนี้ประทับใจมาก เป็นเขาเรียกว่า Android ที วี ที่ราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท แต่ประสิทธิภาพสุดยอดมาก Android ที วี ได้มาแบบตอนแรกที่ได้มาก็งงๆว่าอะไรคือ Android ที วี แต่พอได้แล้วมาแล้วรู้สึกโหรักเลย รักมากๆ ไว้เจอกันรอบหน้าครับ ของ ที ซี แอล วันนี้ไปก่อนนะครับ